สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ฮักลาหน้าพ่อแลออกมาให้แฟนๆได้ฟัง ในฐานะศิลปินเดี่ยวสำหรับหมอลำสาวน้อยยูกิ เพ็ญผกา งานนี้ได้ข่าวว่าสาวยูกิเขามีหมอลำสาวรุ่นพี่อย่างแอน อรดีเป็นไอดอลในดวงใจด้วยค่ะ
มีค่ะ พี่พี่แอน อรดีค่ะ
เออเห็นบอกได้ขึ้นเวทีกับพี่แอนอรดีแล้วด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ วันนั้นคือร้องไห้เลยค่ะ ดีใจมากค่ะ
เออเราเป็น เอฟ ซี เขาอะเราได้อะไรจากเขาบ้างแบบมีการปรับเอาของเขามาใช้กับเราบ้างไหม
อ๋อ ก็จะมีการวางตัวของพี่แอนค่ะ ก็จะมีแบบวาดฟ้อนวาดอะไรก็ก็มีค่ะ ซึ่งพี่แอนค่ะที่ที่วงเดียวกัน แล้วก็แต่ละวันคือหนูจะแบบเอาเก้าอี้ไปนั่งดูที่ข้างเวทีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบค่ะ
ได้เก็บอะไรของเขามาใช้แบบกับเราบ้างไหมปรับมาเป็นของเรา
มีมีมีสี แล้วก็การร้องก็พยายามฝึกตามพี่อยู่ค่ะ ค่ะ
หลังจากมาเป็นเดี่ยวเนี่ย เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างน้อยลงมากขึ้นหรือว่ายังไง
หนูว่ามากขึ้นค่ะ ก็ก็มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณพ่อประจักษ์กับแม่แอนค่ะ ที่ให้โอกาสลูกสาว แล้วก็อยากขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านค่ะ ที่ที่มองเห็นแล้วก็ให้โอกาสหนูค่ะ
สวยเก่งน่ารักขนาดนี้ไม่ให้เอ็นดูก็คงไม่ได้แล้วจริงไหมคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย